แบนในสวนนะฮะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้ยใครชอบแบบนี้บ้าง
อันนี้คือเกาเหลาเลยใช่ไหม อ๋อไม่ติดหวานนะไม่ติดหวาน
ใช่ความหมกฮะ โอ้โหดูความหมกเนื้อเป็นเนื้อหมักด้วยนะฮะเนื้อหมักเอามาหมกลุยครับ
ดูพริกด้วยค่ะ เนื้อหมักเอามาหมก
ความระเบิดในปากนั้น ความหมก อะไรเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยลุยฮะ
เจอร้านโปรดอีกหนึ่งร้าน
เป็นรสชาติที่โคตรถูกต้อง
โคตรถูกต้องเลยเหรอ
3ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับต้องเจอแบบนี้ลุยฮะ
โคตรถูกต้องนะทุกคน
โกแบนในสวนนะฮะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ มา อยู่ในสวนจริงๆเลย อลังการมาก มาเรียนครับ หมกเนื้อหมกตับนะฮะคือความแน่นอนเป็นเนื้อหมักด้วยใช่ไหมครับโอ้โห และตามสไตล์เรานะฮะต้องเพิ่มพริกเข้าไปด้วย ในทุกชามสิ จัดไปชาม โอ้โห โอ้ย หิวเลย <laughs> นี่เคาะเส้นลงไป มาไปลุยดีกว่าครับ โอ้โห เกาเหลา
หมกที่แท้ทรูนะ
หมกเนื้อหมกตับนะฮะโอ้ยใครชอบแบบนี้บ้าง
อันนี้คือเกาเหลาเลยใช่ไหม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ลุยครับ
โอ้โหเราสั่งมาเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 6 ชาม
อร่อยมาก มากมาก
รสชาติที่ถูกต้องเหรอ
เฮ้ย
แล้วเพิ่มพริกคืออะไร
เปรี้ยวมาเลย
อ๋อไม่ติดหวานนะไม่ติดหวาน
ใช่ เฮ้ยร้านนี้ โคตรรส เทรวมไป
เขาจะมีแบบว่าชามธรรมดากับชามพิเศษ
ใช่ธรรมดา20 พิเศษ 50
แต่ตอนนี้ โคตรพิเศษไปแล้ว
เฮ้ย
นี่ชามธรรมดานะคะ
อร่อยจริงๆ อร่อยมากๆ เฮ้ยน้ำตกเลิศมาก โอ้โห เทรวมลงไปวดี
ทำไมคะ
เธอเลือกร้านเก่ง
แน่นอน
ร้านนี้โอ้โหเอาใครชอบฟังเสียงปูปาเปียปะนะฮะ ใส่ไปให้หมดแคบหมูแคบหมู
น้องเตี๋ยวเรือมันต้องมีแคบหมูนะแล้วก็มีกากเจียว
เนี่ย ถูกต้องเตี๋ยวเรือนะใส่แคบหมูนะแล้วกินกับเมียนะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ปอแปะปอแปะลุยครับ
ใส่กากหมูไหมคะ
อร่อยมากเมจ๋า โอ้โห
พูดกันคนละเรื่องนะทุกคน
กากหมูกรอบมาก กรอบฟูแห้ง มานี่คำนึงก่อน ลุยฮะ
ที่เธอกินเขาเรียกแคบหมูค่ะนี่กากหมู
เออหลงแล้ว ครับหมูครับหมู ตัวนี้กาก
อืม
ความกากนะ
กากดูดีอ่ะ
โอ้ย เป็นกากที่กูดมากแล้วข้นจริงๆลุยครับ
อือหือตลอดเลยอ่ะที่รัก
ความโคตรหมก แล้วดูปาก เผ็ดนะครับร้านนี้
แล้วก็เลอะมากด้วยค่ะ
ลุยฮะ
ขนมจีนก็มากินกับอะไรคะ
กับส้มตำครับตำปูปลาร้า
เขามีส้มตำด้วย
จะบอกว่าอร่อยทุกอย่างปากเจอแล้วเนี่ยพริกโคตรเผ็ด
เป็นร้านที่ทำให้อปป้าปากเจอได้
ส้มตำนี่โคตรแซ่บเลยอ่ะ
มาดูพริก
หิวไหมอ่ะ เปิดตู้เย็นไหมลุยครับ
เราเรียกว่าสั่งเส้นขนมจีนมาเพิ่มนะ ใครไม่เผ็ดเขาก็มีนี่นะจ๊ะ สเต๊ะดูดีมาก
โคตรนุ่มเลย เนี่ย วนเอา เปิดเตาไหมล่ะครับหาอะไรย่างกินไหมลุยฮะ
มาย่างอะไรกันตอน 4 ทุ่ม
แล้วก็แบ่งในส่วนนะสุดยอด เฉียบ
รายละเอียดในแคปชั่น
โคตรอร่อยเลย
พริกโคตรเผ็ดนะทุกคนย้ำเตือนอีกครั้ง